นายสมบัติบุญงามอนงค์หรือบก.ลายจุด หัวหน้าพรรคเกียรนักกิจกรรมทางการเมือง โพสต์ข้อความแสดงความเห็นการดีเบตระหว่างเอ๋ปารีณาไกรคุปต์ สส.ราชบุรีพรรคพลังประชารัฐ และมายด์ภัสราวลีธนกิจวิบูลย์ผล แกนนำกลุ่มมหานครเพื่อประชาธิปไตย โดยบอกว่ามายด์เล่นบทนางเอก จริงๆนี่คือบุคลิกภาพของมายด์ แต่การดีเบตไม่ใช่เวทีประกวดนางงาม คุณต้องหักล้างข้อผิดพลาดของฝ่ายตรงข้ามชี้ประเด็นและอธิบายสิ่งที่ตนเองต้องการเพื่อให้คนชมเห็นด้วยสนับสนุน เนื้อหาที่มายด์นำเสนอทำได้ระดับหนึ่ง เพราะมัวแต่เสียเวลาตอบคำถามเอ ซึ่งเอสามารถคุมเวทีการสนทนาได้ด้วยทักษะหน้ามึน อันเป็นบุคลิกของเธอ โดยที่จอมขวัญก็เอาเอให้อยู่ในกรอบได้แค่ระดับหนึ่ง เอเป็นฝ่ายรุกชี้ประเด็นว่าหยาบคายทำผิดกฎหมาย ไม่ควรยุ่งเกี่ยวกับเรื่องทางวัฒนธรรมหรือสถาบัน มายด์ตอบโต้เรื่องนี้น้อยมากจนเอตามซ้ำอยู่หลายรอบเพื่อเป็นการตีตราผู้ชุมนุม เอาจริงๆเรื่องความหยาบคาย ถ้าพูดถึงคุณประยุทธ์แกกินขาด เรื่องผิดกฎหมาย เอโดนทั้งคดีอาวุธสงครามและเรื่องฟาร์มไก่ เรื่องวัฒนธรรมนั้นเป็นสิ่งมีชีวิตการปรับเปลี่ยนปรับปรุงเป็นคุณลักษณะของวัฒนธรรม ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร สิ่งที่ไม่เปลี่ยนแปลงคือการอนุรักษ์เพราะมันตายแล้ว บก.ลายจุดวิเคราะห์ต่อว่าไม่มีใครคว่ำเอได้ต่อให้มายทิ่มไปในจุดที่คนทั้งชาติเห็นว่ามันผิดแน่นอน เอก็จะทำมึนแล้วลุกขึ้นมาพูดได้ต่อ เธอเหมือนทศกัณฐ์ที่เอาหัวใจไปซ่อนที่อื่น แต่เอเอาสมองไปซ่อนที่อื่นแทน เทคนิคของเอคือการสร้างวาทกรรมขึ้นก่อน แล้วเอามายหรือม็อบไปขังอยู่ภายใต้วาทกรรมนั้น ทำซ้ำๆวนไม่เลิก ต่อให้ตอบคำถามแล้วเธอจะไม่ออกจากวาทกรรมนั้น เพราะมันเป็นการต้อนคู่ต่อสู้เข้าไปในเล้าของเธอให้ได้ โดยรวมมายตอบคำถามได้ดีระดับหนึ่งแม้ถูกรบกวนจากการพูดแทรกนับครั้งไม่ถ้วน แต่มายแทบไม่ได้ตอบโต้คู่ดีเบต นี่คือสิ่งที่ทำให้ผู้ชมรู้สึกว่ามายตั้งการ์ดอย่างเดียว ไม่ใช่ชกทำแต้ม อันนี้ผิดพลาดจากการวางบทนางเอกของตนเอง เอเหมือนจะได้แต้มจากการเป็นผู้ออกหมัดได้ดีกว่ามาย แต่นั่นเป็นลีลาการออกหมัด แต่เนื้อหาที่เอชี้นั้นยังอ่อนอยู่มาก มันแค่ทำให้รู้สึกว่าดีเบตรอบนี้เอเหนือกว่า แต่เป็นแค่ความเก๋าเกมกว่า ไม่ใช่เพราะเนื้อหาดีกว่า